สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วให้เด่นอยู่ที่ 9 นะคะ วิ่ง 5 แล้วก็วิ่ง 8 นะคะ แต่ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่ง 4 แล้วก็วิ่ง 9 นะคะ 5 นะคะ 5 ก็จะให้ 50 51 52 แล้วก็ 58 นะคะ 4 4 นะคะ 4 ก็จะให้ 42 46 47 แล้วก็ 41 นะคะ 9 นะคะ 9 ก็จะให้ 91 94 95 แล้วก็ 98 นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้ 55 44 99 แล้วก็ 22 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ แอดก็จะชอบ 50 กับ 52 4 นะคะ 4 ก็จะชอบ 47 กับ 46 นะคะ 9 นะคะ 9 ก็จะชอบ 95 กับ 98 มาฟังชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะให้ 850 246 947 แล้วก็ 495 นะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ